ผมไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่ ไม่ได้มีจุดแข็งที่การยิงไกล ดังนั้นผมจึงต้องพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงกว่าเดิม เพื่อที่จะสามารถเล่นในลีกที่ใช้ร่างกายสู้กันแบบนี้ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากในยิม พลังขาคือจุดแรกที่จะส่งตัวให้ลอยอยู่บนอากาศได้สูง ผมเน้นไปที่การสปริง และการออกกำลังเพื่อให้ปอดแข็งแรง ศึกษาคู่แข่งก่อนเริ่มเกมเสมอ เพื่อหาช่องในการเข้าไปทำประตู ใช้แขนบ้างเวลาขึ้นโหม่ง มันช่วยทั้งการทรงตัว และช่วยในเรื่องการกำหนดทิศทางลูกบอลได้ ใช้กล้ามคอในการบังคับการโหม่ง และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด คือคุณต้องมีความกล้ามากพอในการเข้าปะทะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการอ่านเกม เพื่อหาช่องว่างระหว่างกองหลังกับจุดที่บอลจะตก มันสำคัญกว่าเรื่องร่างกาย ผมจึงคอยวิ่งส่าย เพื่อล่อหลอกและหาที่ว่างตรงนั้นอยู่เสมอ สุดท้ายเราจำเป็นต้องรู้ว่าคู่แข่งของเราเป็นใคร คนไหนแกร่ง และคนไหนอ่อนกว่า หากเราเจอกับพวกเซนเตอร์ เราจะรับมือยังไง กลับกันหากเป็นพวกแบ็คหรือกองกลางที่ไม่เด่นเรื่องลูกกลางอากาศ มันก็เป็นงานง่ายกว่าสำหรับการเอาชนะพวกเขา ทิมเคฮิลพูดถึงเคล็ดลับการเป็นจอมโหม่ง ทั้งที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร